สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Cookie Run อันนี้ผมเล่นมาแล้วหลายก็เลยเพิ่งเล่นวันนี้นะก็วันนี้เราจะมาเล่น
คุกกี้รัน
ตัวอะไรกันดีครับก็เห็นกันเนาะ แต่ผมจะเอา วันนี้จะมารีวิวก่อนนะ
เจ็บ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 
แล้วจะมาทดสอบแป๊บหนึ่ง ผมเล่นถึงแลน3แล้ว เดี๋ยวผมจะขอรีวิวตัวแต่ละตัวก่อนนะกัน นี่เข้าไปก่อน ผมจะเล่นตัวแรกนะตัวแรกเราจะเล่น คุกกี้กล้าหาญคุกกี้กล้าหาญถึงคุกกี้สเก็ตบอร์ดเราจะไม่เล่นนะฮะ ตั้งแต่ซอมบี้ขึ้นไปนะเราจะลองเล่นกัน
สมุดอันใหม่มาก
นะฮะก็วันนี้เราเริ่มมันเลยอันนี้ทดสอบนะ สัตว์เลี้ยงก็เอานี่ครับนี่นะตัวนี้ แล้วก็วิ่งผลัดไม่ต้องวิ่งนะฮะอันนี้ คุณเชียร์ครับเสียงครับผม
เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียวไม่ต้องวิ่ง
เสียงอะไรนะชีชีชี เข้าไปแล้วนะ
ชีก็ได้
รอแป๊บนึงนะ ไหนวะ
เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับครับ
ไหนวะ ครับ ก็ขออภัย แป๊บนึงเปิดเสียง
น้ำประเดี๋ยวเนี่ย
เย่ ทุกคนจะได้ยินเสียงเกม ใช่ไหมครับท่านผู้ชมน่าใช่ด้วย <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าเล่นกากก็ขออภัยนะครับใช่ไหมครับคุณเชียร์
ไม่ใช่
ว่าเชียร์คุณเชียร์ไม่ได้เล่น อันนี้ทดสอบเล่นนะ
แล้วทดสอบจะเกิดอะไรขึ้น
ยัง ไม่ได้แข่งใช่ไหมครับ ตึ๊บ ตึ๊บก็คงจะเห็นกันนะในคลิป ตึ๊บนี่เพลงเพราะด้วย นะ ตึ๊บ และเอางี้กันผมจะตั้งใจเล่นให้มากที่สุดครับ นี่เก็บเยลลี่ครบนะฮะมันจะได้มีคะแนนเยอะๆโอ้ยเริ่มเล่นกากแล้วอ่ะ เดี๋ยว ตุ้มตุ้มตุ้ม เนี่ยปล่อยไปเลยไม่ต้องกลัวเลยแล้วครับ นี่ครับนี่ด่านกระหล่ำปีแล้วเนาะ ขึ้นบนหน้าทางนะฮะ แป๊บนึงครับอย่าทำงี้ด้วย
นี่คือกล้องโกโปร
กองกบโปทุย
สวัสดีครับก็จะมารีวิว
เราจะมาเล่นคุกกี้รันนะฮะ นะเราจะมาเล่นต่อกันเลย
กล้องโกโปรเสียบตรงนี้ค่ะ เหมือนจะบังเกินสวัสดีค่ะทุกคน
เก็บหมดก็
มีความไปโรงเรียนใหญ่
ในกล้องเห็นป่ะครับในกล้องไม่เห็นหรอ
เยอะๆๆๆๆๆ
ไม่เป็นไรเนี่ยแค่นี้ก็เห็นแล้ว
แซมฮาว
เล่นอาจจะกากโคตรนะอันนี้นี่ไง เสียงแปลกๆขึ้นว่ะ ว่าไหม
คุณทีพาไปหน้าบ้านหน่อยได้ปะ
เอาอย่า ไปทำไมบ่อยอ่ะครับ
ไปกระดาษไปทิ้ง
ใบนั่นแหละเดี๋ยวเอาจะทิ้งที่เดียว เอาไปละ
โอเคได้เอางั้นใช่ปะ
พรุ่งนี้เอาไว้ค่อยทิ้งเอามาให้เรานะ ไปไหนบ่อยชิบหายเลย <laughs> ไปถึง10 รอบได้แล้วเย่เย่ อ้าวอ๋อ ลืมไปว่ามีฟืนนะ ในกล้องเห็นกันบอกครับไม่เห็นใช่ไหม เห็นเนาะหวังว่าจะเห็นกัน
ก็ไม่ลงสักทีแล้วมันจะเห็นไหมล่ะ
เออว่ะ
ไม่ลงมันจะเห็นแล้ว พูดอะไรแปลกๆ
นะก็ไม่วิ่งผลัดนะแล้วค่อยเอาจริงแล้วค่อยวิ่งผลัด4 นาทีแล้วแค่เล่นลองๆแล้วนะมาเราจะไปเล่นแข่งกัน ใช่ไหมครับคุณเชียร์ยกเลิกครับ
ไม่ใช่
เกมนี้ใช้เน็ตนะฮะบอกไว้ หนึ่งผมจะเอาจริงนะ
อยากใครๆก็ใช้เน็ตปะ
เกมนี้เราจะมาเล่นตัว นี่ครับเทพิดานแล้วก็เปลี่ยนสัตว์เลี้ยง เขาเรียกว่าเพช เราจะเปลี่ยนมันเป็นตัวนี้ แล้วก็ วิ่งผลัดแล้วก็ผมจะ
ปู่พลย่าปืน
เป็น
พ่อหลอนแม่
นางฟ้า นะฮะ
ละมุน ปู่ช
เบาๆนะครับคุณเจ
ู เสนี
แป๊บนึงขอดูด่านเลนสองก่อน
น้องสมศรี
นี่ครับ ตอนนี้จะมาแลนนี้กันนะครับ ดูผู้แข่งครับแต่ละคนนี่ดูเดือดครับ ไม่เอาครับ
เร็วๆใช่ไหม เขาด่ากันเลยใช่ไหม
มา ดูเดือดผมว่าผมแพ้ผมไม่ได้ที่หนึ่งแน่เลย ธรรมชาติจะคุ้มครองเรา เห็นกันเนาะ จิ้ว
เพื่อนๆแจกแต่เอีย ปัง
ด่านนี้ยากอยู่เนาะ
ปบเลยอะ
ไม่ใช่เล่นๆเลยครับ แป๊บนึงนะมันเห็นกันไหมครับ โอเคเห็นเนาะ เห็นมันจะได้นั่นไง ผมกลัวทุกท่านจะไม่เห็น
เฮ้ยโทรศัพท์เราหายไปไหนอะ
นี่อยู่นี่ครับ
บางทีเร็วๆได้ไหม
ครับทำไมครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าอุ้ยเห
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา
เราก็ อยากรีวิวสมุดอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่บอกว่าใช้กล้องโกโปรตัวเองค่ายเลย
เออถ่ายเออใช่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 
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้
แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะเล่นต่อเลย
นี่นะคะ แล้วก็
ปุ๊บ
นี่ก็คน นี่ก็คืออะไร
ล้านหนึ่งแล้ว ในตามนี้เลยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
นี่วันอะไร
ชนไปแล้ว แต่ดีนะ ผมบอกแล้วผมไม่รอดแล้วครับ
กินได้ปะ
ได้ครับ
หิวข้าว
ปุ่ม
แล้วกุ้งข้าว
ตาย เลยตายเล่นกากครับผม ไม่มีอะไรแก้ตัวแล้ว ขอให้ได้ไม่ต่ำกว่าที่5ก็พอใจแล้วครับ โอ้ยชนหลายครั้งเลยครับ วิ่งผ่านครับ วิ่งอย่างรัวๆเลย อ้าวลืม แพ้แน่เลยครับท่านผู้ชม
แล้วให้คุณทีกิน
ครับครับ ขอได้4 ล้าน ก็พอแล้วแต่ว่าผมว่าน่าจะว่ามันน่าจะไม่ถึง หมา เฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะ มาก็จบเกมไปแล้วนะฮะผมได้ที่1แต่ผมว่าเวลามันเหลืออีกเยอะครับผมจะเล่นต่อแล้วกัน เพื่อไม่แก้การเป็นการแก้มือนะเพราะว่าผมเล่นกากมากเดี๋ยวผมจะแก้มืออีกครั้ง ในการพิธีเริ่มใหม่ เนี่ย ก็ไม่รู้จะช่วยได้เปล่า ก็ลองกันไปหน่อย ปกติผมถ้าเกิดผมเล่นได้นะผมจะได้ประมาณเกือบ5 ล้านนะ ก็ไม่รู้ตอนนี้จะได้หรือเปล่า นะฮะ เล่น จุ๊บจุ๊บ นี่อ่ะสเต็ปเทพของผม ทุยอุ้ยอุ้ยเกือบสไลด์ไม่ทัน เสียเลยผมนี่เสียเลย เนี่ยก็เล่นๆไปชิวๆเนาะ เห็นไหม ผมมันยังไม่ชนเลย ตาที่แล้วชนโคตรบ่อยอ่ะ แล้วก็ เล่นๆไปขำๆ นะปึ้มปึ๊บปึ๊บ ว้าว อุ้ยเจอ กู50เพชรยอมเว้ยเลือดเยอะๆอยู่ด้วย เสียเพชรไปเยอะแล้วเหลือเพชรแค่200มีเพชรเป็นพันเลยตอนนั้น ซื้อของหมดนะ เชื่อไหมล่ะ เห็นไหม2 ล้านตอนนั้นผมเกือบๆนะ ครับโอ้โห เห็นกันไหม น่าจะเห็นกันเนาะ นี่ทำนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่ตรง ทำไมผมต้องถ่ายแบบภาพแบบทั้งทำรูปภาพอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดผมทำแนวนอนอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งผมเลยต้องจำเป็นต้องทำ แนวตั้งนะ มาเล่นๆกันก่อน เงียบจังว่านี่ นะฮะอุ้ย เฮ้ย บอกแล้ว เนี่ย คนใหม่มาแล้ว อันดับหนึ่งแล้ว นี่อ่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคนตัวเดียวได้ทั้ง3 ล้านผมบอกแล้ว ถ้าเกิดผมไม่ชนนะผมได้ประมาณเกือบ5 ล้านไม่ได้ก็5 ล้าน อุ้ยชนแล้วไง มันจะไม่มีแม่เหล็กนะถ้าเกิดว่าเราชนอ่ะเพราะว่าแม่เหล็กเป็นการป้องกันของตัวเราเอง เกือบแล้ว ไม่เป็นไรครับ ยิบยิบยิบ12 นาทีแล้ว วิ่งครับ นะฮะนี่ครับ ตุ๊บตุ๊บ อุ้ย คุณเชียร์ครับมาแล้วเหรอครับ
ยัง รีวิวสมุดแล้ว
<sighs> โอ้โหตาย
จะรีวิวสมุดแล้วได้ไงเห็นไหมบอกอ่ะ
แป๊บเอ้ยอย่าพึ่งแป๊บนึงดิโหใจเย็น
โอ้ ยยังไม่ให้เล่นแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงจริงๆแป๊บนึงนะอุ้ยนี่ก็ขึ้นมาจริงๆ
แป๊บนึงวะ ห้า
นะที่หนึ่งครับแป๊บนึงขอหมุนรางวัลหน่อย โอ้ยเกิดผิดอีกแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวกระเป๋าต่อใช่ไหมครับคุณเชียร์ ได้เงิน 7,000 ก็ยังดีครับ
รีวิวกระเป๋าเลย
ใช่ปะ สมุดใช่ไหม แป๊บนึงขอดูคุกกี้กัน คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย